สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ยายไปตลาดมา ไปซื้อหมูมาพี่น้อง ซื้อหมูมาหมักไว้ มื้ออื่นก็สิเป็นวันพระ ยายว่าสิไปวัดบัดนี้ ช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะค่ะ มื้อใดวันพระตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์ ยายก็อยากไปถือศีลอยู่วัดแหมค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเป็นบางครั้งบางคราว ถึงมีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นความสบายใจ เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาก็สบายใจ มันโดนเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คันมื้อใดศีลใดบ่ครบ ศีลใดบ่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ยายก็บ่ได้ไปค่ะพี่น้อง เฮาก็สิมาหมักหมูแล้วค่ะพี่น้อง ยายสิหมักไว้ มื้อเช้าสิได้ตื่นขึ้นมาสิได้ทอด ทอดไปวัดจ้า แนวที่ยายเตรียมสิไปวัดมื้ออื่นกะสิมีดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้ก็มีแต่กำใหญ่ๆ พี่น้อง กำละ 10 บาท เบิ่งแน่ล่ะ ซื้อมาบ่แม่นเรามาหยังเด้ สิเอาไปวัด แล้วก็สิเอาใส่หิ้งพระอยู่เฮือนนำค่ะพี่น้อง แล้วก็มีพวงมาลัยอันหนึ่งเอาห้อยรถ <laughs> ของหวานเฮาก็สิได้ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดอะค่ะพี่น้อง ของหวานที่เอาไปวัดมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ทำบุญไปตามอัตภาพที่เฮามีเนาะค่ะพี่น้อง ตามศรัทธาของเฮาที่ทำแล้วเฮาสบายใจเฮาก็ทำไปเนาะค่ะพี่น้อง เอา เฮามาลงมือหมักหมูกันเลยเนาะค่ะ ยายก็สิได้หั่นหมูล่ะจ้าพี่น้อง หั่น เฮาสิหั่นเป็นหมูทอดเนาะค่ะ เฮาต้องหั่นลายขวางพะนะ เพิ่นว่าอย่าหั่นตามเส้นเนื้อ มันสิหยาบ เวลาเฮาไปทอดไปหยังมันสิกินยากซั่นพี่น้อง ก็มาหั่นมาเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นล่ะจ้า หมูนี่ยายก็ซื้อมาจากตลาดใหม่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ 100 กว่าบาทก็พอกินอยู่ค่ะ เฮ็ดไป เสียงหลานเสียงลูกก็โซกันอยู่ข้างในพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดพอได้ไปวัดไปวาเนาะค่ะ โดนๆ เทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีโอกาสก็ได้ไปทำบุญทำทานแหน่ตามกำลังศรัทธาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ตามที่โอกาสเฮามีเนาะค่ะพี่น้อง ยายก็สิเร่งคลิปให้มันสิเร็วๆ มันโดนเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาโดนกว่าว่าสิหั่นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็เฮาก็สิหาเครื่องมาใส่เลยค่ะพี่น้อง หาเครื่องมาปรุง ก็บ่ใส่หลายอย่างดอกพี่น้อง เพราะว่ายายก็เฮ็ดทอด ก็ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่กระเทียมธรรมดานี่แหละจ้า บ่ใส่ซอสดอก ก็ใส่ซอสยายเคยเห็นแล้วว่า เวลาไปทอดมันสิดำไหมค่ะ มันบ่เป็นตากินค่ะพี่น้อง โอ้ย หลานก็มากวน จ้า จ้า ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ยายหมักใส่กระเทียมให้คั่นให้มันเข้ากันแล้วก็สิเอาเข้าตู้เย็นแล้วค่ะพี่น้อง เอาใส่ถุงมือจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาคั่นเนาะค่ะ มันก็สิเป็นบ่ถืกหลักอนามัยปานใดเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาสิทอดไปวัดไปวาไปทำบุญเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ยายก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ มื้อเช้าตื่นขึ้นนึ่งข้าวแล้วก็สิได้ทอดเลยเนาะค่ะพี่น้อง หลายเติบอยู่เด้อนี่ หมู 100 กว่าบาทเนาะ หมู 100 กว่าบาทก็ได้หลายอยู่ จ้า